การรับผลประโยชน์และเงื่อนไขในการรักษายอด การรักษายอดไม่ใช่เพียงแค่การรักษาผลประโยชน์ที่เราจะได้รับเท่านั้น เพราะการรักษายอดของ PAYALL ก็เปรียบเสมือนการจับจ่ายในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว ซึ่งการรักษายอดเพียงแค่ ห้า point ต่อเดือน จะมีผลต่อเงื่อนไขรายได้ถึง สาม ข้อดังนี้ หนึ่ง รายได้ Fast Start Bonus หากเราอัปเกรดเป็น วี ไอ พี แล้วแนะนำให้สมาชิกคนอื่นๆ อัปเกรดเป็น วี ไอ พี ตาม เราจะได้รับรายได้ Fast Start Bonus จำนวน หกร้อย พี เอ หรือ หกร้อย บาทไปจับจ่ายทันที และสำหรับรายได้ Fast Start Bonus ถึงแม้สมาชิกไม่ทำการรักษายอดในเดือนนั้น สมาชิกก็จะยังคงได้รับค่าแนะนำ โดยจ่ายเป็นรายวัน หกร้อย พี เอ หรือ หกร้อย บาทต่อ หนึ่ง สมาชิกตามปกติ สอง รายได้ Team Commission จากรายได้ Fast Start Bonus ในทุกๆการอัปเกรด จะมี Start Up Point เกิดขึ้น สามสิบห้า Point หรือมีการจับจ่ายในแต่ละเดือน ซึ่งไม่ว่าจะเกิดในชั้นไหนต่อจากเรา หากมีคะแนนครบ หนึ่งร้อย Point ในทั้งสองสายงาน ทั้งซ้ายและขวา บริษัทจะนับเป็น หนึ่ง Cycle โดย หนึ่ง Cycle จะได้ผลประโยชน์กลับมาที่ตัวเราสูงถึง สี่ร้อย พี เอ หรือ สี่ร้อย บาท โดยรายได้ Team Commission จะมีการจ่ายเป็นรายสัปดาห์ และคะแนนที่เหลือจากทุก cycle จะถูกยกนำไปรวมใน cycle รอบถัดไป สาม Matching Bonus เพียงแค่เราทำการจับจ่ายรักษายอดรายเดือน ห้า point เราก็จะได้รับผลประโยชน์จากเงื่อนไข Matching Bonus และหากเราต้องการโบนัสที่เพิ่มขึ้น เพียงแค่เราทำการรักษายอดในเดือนนั้นจาก ห้า point เพิ่มขึ้นเป็น สิบ point เพียงเท่านี้เราก็จะได้รับรายได้ที่เพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละ Generation ทันที โดยจะเรียกว่า Double Matching Bonus สำหรับรายได้ Matching Bonus หากเราอัปเกรดเป็น วี ไอ พี แล้ว แต่ไม่มีการรักษายอดประจำเดือน เราก็จะไม่ได้รับรายได้ในส่วน Matching Bonus ดังนั้นสมาชิกควรจับจ่ายใช้สอยผ่าน PAYALL ตั้งแต่เดือนแรกที่สมัครเพื่อรักษารายได้ของเรา สรุปเงื่อนไขรายได้และการรักษายอด เงื่อนไข Fast Start Bonus รายได้ Fast Start Bonus เดือนที่ หนึ่ง หลังจากอัปเกรดเป็น วี ไอ พี จะได้รับ สามสิบห้า point ทันที เงื่อนไข Fast Start Bonus หลังจากที่เราแนะนำคนอื่นให้อัปเกรดเป็น วี ไอ พี จะได้รับรายได้ส่วนนี้ทันที ในเดือนที่ สอง หากมีการรักษายอดและมีการแนะนำสมาชิกคนอื่นๆ เราก็ยังคงได้รับรายได้จากส่วนนี้ หรือหากไม่มีการรักษายอดในเดือนนั้น เราก็ยังคงได้รับรายได้ในส่วนนี้ เนื่องจากเป็นค่าแนะนำให้คนอื่นสมัครเป็น วี ไอ พี รายได้แบบ Team Commission หลังจากที่เราอัปเกรดเป็น วี ไอ พี เราก็จะมีส่วนได้รับรายได้ในส่วนนี้ตั้งแต่เดือนแรก และหากมีการรักษายอดในเดือนถัดไป เราก็ยังคงได้รับรายได้ในส่วนนี้ หากเราไม่ทำการรักษายอด เราก็จะไม่ได้รับรายได้ในเดือนนั้น แต่คะแนนของเราก็ยังคงถูกสะสมในเดือนถัดไป รายได้ Matching Bonus หลังจากอัปเกรดเป็น วี ไอ พี ถ้าไม่มีการรักษายอดก็จะไม่ได้รับรายได้ในส่วนนี้ตั้งแต่เดือนแรก แต่หากเดือนถัดไปมีการรักษายอด เราก็จะกลับมาได้รับ Matching Bonus อีกครั้ง หลังจากอัปเกรดเป็น วี ไอ พี หากในเดือนนั้นไม่มีการรักษายอด เราก็จะไม่ได้รายได้ในส่วนนี้ มาเป็นนักธุรกิจ PAYALL กับเรา แล้วรายจ่ายของคุณจะกลายเป็นรายรับที่คุณคาดไม่ถึง ทำรายจ่ายให้เป็นรายได้ สร้างคนไทยให้เป็นเศรษฐี ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PAYALL